สอยไฟแดงไฟเขียวล่วงเลย เอาโอ้รถบัสอะไรวะเนี่ยฝ่าไฟแดงอีกโอ้ เจ้า มันผิดกฎจัด ผิดกฎจราจรรู้ไหม มันผิดกฎจราจรโอ้โห ตายห่ากันหมดเฮ้ยมันเห็นอะไรไหมอะ รู้ไหมมันคือการศิลปะการเล่นโบว์ลิ่งแบบใหม่เนี่ย เอา ต่อยใครวะโอ้ รู้ไหมครับมันเป็นศิลปะการเล่นโบว์ลิ่งแบบใหม่ เพื่อ เดี๋ยวลูกโบว์ลิ่งไปไหนหายไปเลย ลูกโบว์ลิ่ง โบลิ่ง โบลิ่งจะไปไหน เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น อย่าบอกนะว่านี่คือ ไม่มันต้องการตัวข้า หายแล้ว รีบหนีไอ้ The Hulk โกรธแล้วนะเว้ย The Hulk โกรธแล้วนะเว้ยเดี๋ยว เพื่อไป ศอกข้างหลังปิวหมดอ้อ เดี๋ยวมันต้อง สไตล์หมดโอ้ยเมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ยเอา ลืมกระเด็นหรือไงวะ เอ้ยกลับมานี่ไม่ได้ จะต่อยโดน ทำว่าอะไรวะเดี๋ยวต้องมีการเล่นที่เล็ดอุ้ย ชาติที่จะต่อยโดนคอปเตอร์ไหมเนี่ย ได้เวลาโอ้โห นี่ภารกิจของคนนี้พอได้มันจะ โดไอ้กลับมา ไม่ต้องกลับมาแล้ว สวนด้วย RPG แม่ง เดี๋ยวโอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โผล่มาได้ยังไงวะ แล้ว อะไรวะ โอ้ยสปอนเยอะไป ใครเสียงใครวะ เสียงใครมันกรีดการ์ดอะไรกัน เฮ้ยอยู่ไหนเอาละเดี๋ยวเอา